ทุกท่านคงเคยได้เห็นชายใส่หมวกดูเท่มากคนหนึ่ง มีรูปติดอยู่ท้ายรถบรรทุกไม่มากก็น้อยนะครับ ซึ่งเป็นคนที่คนไทยบางคนอาจจะไม่รู้จัก แต่กลับมีภาพของเขาติดอยู่ท้ายรถบรรทุกหรือรถสามล้อแทบทุกคัน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับชายคนนี้กันครับ ว่าเขาจะเป็นใคร และมีบทบาทสำคัญอะไรบ้าง ทำไมถึงมีรูปมาติดอยู่ท้ายรถบรรทุกเยอะขนาดนี้ ชายคนนี้ชื่อว่าเช เกบาราที่อ่านตามภาษาสเปน หรือที่เรารู้จักกันกับเพลงคาราบาวคือเชกูวารา นักปฏิวัติแนวมาร์กซิสต์ชาวอาร์เจนตินา และเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่ม 26 กรกฎาคม ของฟิเดล กัสโตร ซึ่งเป็นกลุ่มที่ปฏิวัติประเทศคิวบาเมื่อปี 1959 เช เกบาราเกิดที่ประเทศอาร์เจนตินา เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 1928 ในคริสตศตวรรษที่ 20 เขาเติบโตมาในครอบครัวคนรวย เขาฉลาดและเรียนจบในมหาวิทยาลัยในสาขาแพทยศาสตร์ในปี 1951 หลังจากพิธีรับปริญญาเพียง 25 วัน เช เกบาราเดินทางกับเพื่อนชื่ออันเบโต กานาโดโดยรถมอเตอร์ไซค์ไปทั่วอเมริกาใต้ และเขาก็ได้พบกับความจริงของโลก ได้พบความยากจนข้นแค้นของประชาชน และเป็นจุดกำเนิดของวีรบุรุษแห่งปวงประชาชนชาวอเมริกาใต้จวบจนถึงปัจจุบัน เช เกบาราทิ้งความร่ำรวย ทิ้งครอบครัวของตนเองไว้ที่เม็กซิโก แล้วมุ่งสู่ประเทศคิวบา เพื่อหวังจะล้มล้างระบอบการปกครองของเผด็จการฟูเจซิโอ บาซิสตา สร้างกลุ่มกำลังของตนเอง เพื่อหวังจะทำการปฏิวัติในคิวบา และก็ปฏิวัติได้สำเร็จซะด้วย อุดมการณ์ของเช เกบารา มีความมุ่งหวังให้มีการยกระดับการครองชีพ และคุณภาพชีวิตที่ดีของชนชั้นแรงงานทั้งนี้เขามองว่าการพัฒนาทางด้านวัตถุต้องควบคู่กับการพัฒนาคนไปด้วย หลังจากการปฏิวัติสำเร็จในคิวบา เช เกบาราได้ออกจากคิวบาในปี 1965 โดยมีจุดมุ่งหมายคือ ล้มล้างระบอบการปกครองเผด็จการ และต้องการก่อให้เกิดความเคลื่อนไหวทางการเมืองอีก เช่น สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก และประเทศโบลิเวีย และที่โบลิเวียนี้เองทำให้เขาถูกจับได้โดยกองทัพโบลิเวีย ภายใต้การสนับสนุนของหน่วยสืบราชการลับกลาง CIA ของสหรัฐอเมริกา ในวันที่ 9 ตุลาคม 1967 นั่นคือวันสุดท้ายของเช เกบารา ขณะที่ทหารโบลิเวียกำลังจะประหารชีวิตเขา เช เกบาราได้ทิ้งประโยคสุดท้ายของชีวิตเอาไว้ว่า ยิงฉันเลย ฉันมันก็แค่ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง ความกล้าหาญของเชเกบาร่ากระจายไปทั่วโลกจนทำให้เกิดการปฏิวัติในฝรั่งเศส รวมถึงการเดินขบวนเรียกร้องอิสรภาพของประเทศเวียดนาม เหล่าวัยรุ่นในประเทศเวียดนามนำรูปของเชมาใช้ในการเดินขบวนจนถึงทุกวันนี้ ภาพถ่ายของเชเกวาร่ากลายเป็นสัญลักษณ์ของการปฏิวัติ โดยภาพถ่ายที่มีชื่อเสียงที่สุดของเชเกบาร่าคือ ภาพใบหน้าที่ถ่ายโดยอัลเบโต กอร์ดาเมื่อปี 1960 ใบหน้าของเชเกบาร่ารูปนี้จนถึงปัจจุบันก็ยังปรากฏอยู่ตามเสื้อยืดทั่วโลก รวมทั้งรูปสติกเกอร์ที่ติดบนรถบรรทุกของประเทศไทย เชในภาษาอาร์เจนตินามีความหมายว่าเพื่อนหรือสหาย รูปของเชในประเทศไทยมักหมายถึงติดแล้วเท่ซะส่วนใหญ่ แต่คนจำนวนไม่น้อยก็มองว่า ภาพของเชเกบาร่ายังสะท้อนให้เห็นถึงการมีตัวตน และการมีความสำคัญของชนชั้นแรงงาน แม้เชเกวาร่าจะจากไปนานแล้ว แต่ชื่อเสียงของเขาก็ยังมีอยู่เป็นจำนวนมาก ทั้งหนังสือชีวประวัติ บันทึกความทรงจำ ความเรียง สารคดี เพลง หรือภาพยนตร์ และเชเกบาร่าได้รับเลือกจากนิตยสารไทม์ให้เป็นหนึ่งใน100 บุคคล ผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในคริสตศตวรรษที่ 20 แน่นอนว่าภาพถ่ายของเชเกบาร่าที่มีชื่อว่านักรบกองโจรผู้เป็นวีรบุรุษ ถ่ายโดยอัลเบโต กอร์ดาก็ได้รับการยกย่องจากสถาบันวิทยาลัยศิลปะแมรี่แลนด์ว่าเป็นภาพถ่ายที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก และนี่คือทั้งหมดของเชเกบาร่า นักปฏิวัติ ผู้อยู่บนท้ายรถบรรทุก ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆแบบนี้อีก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ